เมืองทองทีวีของเรามีฟุตบอลรายการพิเศษมาฝากแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะฮะ รายการนี้เข้าชมฟรีเชียร์ติดขอบสนามนะครับ กับทัวร์นาเมนต์ Mitsubishi Heavy Industry Diamond Cup U14 Thailand 2024 นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ฮะ 1 สิงหาคมเนี่ยจะโม่แข่งกันแล้วนะครับณสนาม Thunderdome Stadium ก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะครับ มาให้กำลังใจกิเลนจูเนียร์ U14 ปีในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ล้วนแล้วแต่เป็นงานหนักอึ้งของสโมสรเมืองทองเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอุระวะเรดไดมอนด์ U14 พาร์ทเนอร์สโมสรเมืองทองของเราบิ๊กทีมจากเจลีกนอกจากนั้นยังมีบิ๊กทีมนะครับจากโรงเรียนขาสั้นอย่างเทพศิรินทร์กรุงเทพคริสเตียน โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร และอัสสัมชัญยูไนเต็ดนะครับ <laughs> แม่เห็นชื่อแต่ละทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน U14 ในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นงานหนักสำหรับสโมสรเมืองทองมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งแฟนคลับเมืองทองของเราสามารถมาให้กำลังใจกิเลนจูเนียร์ U14 ปี หรืออุระวะเรดไดมอนด์พาร์ทเนอร์ของสโมสรเมืองทองของเราได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ คู่แรกเมืองทองจะพบกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะฮะเตะกันช่วงเวลา 16 นาฬิกานะครับ คู่ที่ 2 อุระวะเรดไดมอนด์บิ๊กทีมจากเจลีกนะครับจะลงสนามพบกับกรุงเทพคริสเตียนนะครับจะเตะกันช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนะฮะซึ่งแฟนคลับสโมสรเมืองทองใครที่คิดถึงบรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลไทยลีกวันพรุ่งนี้นะฮะเข้ามาให้กำลังใจกิเลนจูเนียร์ของเราติดขอบสนามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ Mitsubishi Heavy Industry Diamond Cup U14 Thailand 2024 นั่นเองครับ